ก็ข้อที่หนึ่งใช่ไหม เป็นเรื่องเซตเนาะเขาบอกว่า ให้เซต A เนี่ยเท่ากับ A B C เซต B เท่ากับ power set A ลบด้วย เซตว่างแล้วก็เซต A โอเค แล้วก็เซต C เนี่ย เอ่อเป็นเซต เป็น D dog D dog ไม่รู้คืออะไรเดาว่าเป็นเซต ซึ่งเป็น subset ของ A นะฮะเป็น subset ของ A เอ่อ N D เท่ากับสองหรือ N D เท่ากับสาม งงว่ะ C คืออะไรอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อ่าค่อยๆดูไปนะอืม คำถามก็คือ N A union B union C มีกี่ตัว โอเค อืม เอาล่ะ เอ่อเวลาทำโจทย์อย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆเขียนเนาะเรารู้แล้วแหละว่า A เนี่ย A เป็นเซต ของ A B C มีสมาชิกสามตัวนะครับ A เป็นเซตของ A B C เดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้ B เนี่ย B คือเซตไหนครับ
B B คือ อ่า power set ของ A
อ่าเพราะว่าเซตของ A ก็คือซีรีส์ที่มันไม่มีเรียกว่าเซตว่างซีรีส์หนึ่งก็คือ A ตัวเดียวใช่ไหม B ตัวเดียว C ตัวเดียวซีรีส์สองก็คือ A B เอ่อ A C B C แล้วก็ซีรีส์สามก็คือตัวมันเอง A B C อ่ะแล้วไงต่อฮะนี่คือ power set
ใช่
โดยที่โดยที่ไม่เอาใคร
อ่า ไม่เอา เซตว่าง กับ
ครับ
กลับมากลับมาที่อยู่ใน A
กับตัวเองเปล่าหรือที่อยู่ใน A เอาอะไรกันแน่ ไม่เอาเซตว่างเซตว่างคือตัวนี้ไม่เอาอ่ะแล้วไงต่อ แล้วตัวไหนอีกตัวหนึ่งที่ไม่เอา
ตัว A
ใช่ ตัวมันเอง โอเคไหม ไม่เอาสองตัวนะครับจริงๆพี่เขียนอย่างนี้ไม่ดีพี่ควรต้องเขียนอย่างนี้ขีดเดียวเผื่อพี่ทำผิดพี่จะได้รู้ว่าพี่ขีดอะไรไปโอเคไหม อืม ทีนี้เซต C คืออะไร อ่าเซต C คืออะไร เซต C อืม
ก็คือ เป็น เป็น Subset ของ A โดยที่เป็นสองหรือสาม
โอเค แปลว่าเซต C เป็นได้หลายแบบ ถ้าในกรณีที่เป็นสาม มันก็คือ ถูกปะ ถูกไหม แล้วถ้าเกิดกรณีที่เป็นสอง มันก็เป็นได้หลายแบบเลยนะ เอ บี หรือ หรือ หรือเอาไงดี เอาเป็นเครื่องหมายนี้นะ เอ่อ เอ ซี หรือ บี ซี โอเคไหม อืม อ่ะ โจทย์ถามหาอะไรฮะ
เอ่อ
N A union B union C ถูกปะ เพราะนั้นพี่เอา A มาก่อนเลย A มีสามตัวก็คือ A B C เอ่อ เอ่อ พี่ไม่เอา N แล้วกันนะ พี่เขียน A union B union C ไปเลยนะ มันก็จะต้องมี A B C แน่นอน อ่า แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี มี B อีก หกตัว
อ่าฮะ แล้วก็มีอีกหกตัว ซึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวหลังอ่ะมันจะสอดคล้องกับตรงนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้น เพราะนั้นมันก็คือมีสามตัวนี้บวกกับอีกหกตัว ถูกไหมครับ อืม รวมเป็นกี่ตัวนี่ ถูกไหม
เก้า
เก้า แต่ปรากฏว่าเก้าตัวมีช้อยไหม เพราะนั้นเราจะตอบช้อยเท่าไหร่
สิบ
สิบ เหตุผลเพราะ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสองสาม
ใช่ ไอ้เก้าตัวเนี้ยมันคือเคสล่าง ถูกป่ะ มันคือเคสล่าง ถ้าเกิดว่าเอาเคสบน กรณีที่มันเป็นสามอ่ะ มันจะบวกอีกหนึ่งตัวคือบวกตัวนี้โผล่เข้ามาด้วย ดังนั้นจะมี สิบตัว นะฮะ ตอบข้อคอควาย โอเคไหม
ครับ
ตรงกันนะ
ตรงตรง
อืมอืมอ่าเอา screenshot ไปก่อน ข้อหนึ่ง